ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ A to Z Anti Aging นะครับ by หมอเต่านะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเพื่อนตัวน้อยๆของเราในร่างกายของเรานะครับ ก็คือจุลินทรีย์นั่นเองในลำไส้ของเราอะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงและมันคืออะไรนะครับ เวลาเพื่อนๆเนี่ยไปเดินป่าเดินเขานะครับทำสวนอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็จะได้กลิ่นเนาะที่ว่ากลิ่นดินนะครับกลิ่นความสดชื่นทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีอารมณ์ที่ผ่อนคลายสดใสนะครับผมกลิ่นเหล่านี้นี่แหละครับก็คือเป็นส่วนที่จุลินทรีย์นะครับในธรรมชาติเนี่ยผลิตขึ้นมานะครับให้เราได้สัมผัสนะครับได้รับรู้นะมันก็ไม่แปลกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงชอบทำสวนชอบจัดสวนชอบปลูกต้นไม้ก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราเนี่ยมันผ่อนคลายนะลดความเครียดกลิ่นต่างๆในบ้านนะครับกลิ่นในตู้เย็นอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นถุงเท้าอย่างเงี้ยก็คือกลิ่นที่ตัวของจุลินทรีย์เนี่ยมันผลิตออกมาทำให้เราได้รับกลิ่นเนาะนะครับกลิ่นตัวของแฟนเราแบบเนี้ยเป็นต้นนะก็มีลักษณะเฉพาะแต่ละคนแตกต่างกันไปพวกนี้ก็คือกลิ่นจุลินทรีย์นั่นแหละที่อยู่ตามผิวหนังอยู่ตามจักแร้อะไรประมาณเนี้ยอยู่ตามซอกคออะไรประมาณเนี้ยนะครับทำให้เราได้กลิ่นเฉพาะตัวนะครับของแฟนเรานะเหล่านี้ก็คือเป็นจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะเรามาพูดถึงจุลินทรีย์ที่เรากินเป็นอาหารเสริมหรือเรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยครับตาม definition แล้วเนี่ยมันก็คือเป็น live จุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับเมื่อเข้าไปในร่างกายเราแล้วหรืออยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยให้ผลดีต่อสุขภาพของเรานะครับอันนี้คือ definition ของโปรไบโอติกที่เรากินกันตัวของโปรไบโอติกเขาพบว่ามีจำนวนในร่างกายของเราเนี่ยถึง100 trillion 100 ล้านล้านเซลล์นะครับอยู่ในร่างกายของเรานะครับเซลล์ของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก37ล้านล้านเซลล์เห็นไหมว่ามันมากกว่าเราเนี่ยน่าจะถึง 2-3 เท่าโอ้แสดงว่าที่จริงแล้วเนี่ยเซลล์ของเราเนี่ยเป็นเจ้าของร่างกายของเราจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นเจ้าของร่างกายของเราจริงๆคือพวกจุลินทรีย์ตัวน้อยๆเหล่านี้นะก็เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยประมาณสัก 95% เนี่ยจะอยู่ในลำไส้ของเรานะครับโดยเฉพาะพวกไส้ลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับส่วนอื่นๆอีก 5% ล่ะมันอยู่ที่ไหนบ้างนะมันก็อยู่ตามผิวหนังอยู่ในปากเราอยู่ในจมูกเราหรือไม่ก็คืออยู่ในตัวของวาจนาของผู้หญิงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจำนวนของจุลินทรีย์เนี่ยเขาพบว่ามากกว่าดวงดาวบนกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ตัวของจุลินทรีย์เนี่ยน้ำหนักรวมกันนะมากกว่า2กิโลถ้าเพื่อนๆเนี่ยขับจุลินทรีย์ในร่างกายเพื่อนๆเนี่ยออกไปหมดเลยนะเพื่อนๆน้ำหนักลดลงเลยนะ2กิโลแต่ว่าเพื่อนๆก็จะไม่มีชีวิต อยู่ได้นะครับผม แล้วจำนวนของจุลินทรีย์เนี่ยมีความหลากหลายมากๆเลยนะประมาณมากกว่าเป็นหมื่นๆสปีชีส์เลยนะครับ แล้วก็ประมาณ 90% นะครับของโรคที่เราเกิดนะ พบว่า relate กับ จุลินทรีย์ในลำไส้โอ้ขนาดนั้นเลยนะฮะ แล้วก็พบว่าจุลินทรีย์เนี่ยถ้าหมดเราเอาจุลินทรีย์แต่ตัวแต่ตัวนั้นมาต่อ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 กันนะพันรอบโลกได้ถึง 2.5 เท่า ที่สำคัญคือยีนฮะ จำนวนยีนของเซลล์เราเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 23,000 ยีนจะเป็นอย่างนี้ทุกเซลล์เหมือนกันหมดนะจะเป็นทั้งเซลล์สมองเซลล์ลำไส้ก็จะมี 23,000 ยีนเช่นเดียวกันมันอยู่ที่ว่า ยีนอันนั้นน่ะเปิดหรือปิด ใช่ไหมถ้ายีนที่เซลล์สมองเราก็คือเปิดยีนที่เป็นลักษณะของเซลล์สมองแต่ว่าปิดยีนอื่นๆ ทั้งหมดเซลล์ที่อยู่ที่ลำไส้ก็คือเปิดยีนที่แสดงลักษณะของลำไส้แต่ก็จะปิดยีนอื่นๆแต่เชื่อหรือไม่ว่า จุลินทรีย์ เนี่ยมีกันเป็นแบบ เป็นล้านล้านยีน คือมากกว่า ยีนของเราเองเนี่ยถึง150เท่า จุลินทรีย์ตัวน้อยๆเนี่ยครับที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยนะ การแสดง ident ตัวบุคคลนะนอกจากตัวของ fingerprint ก็คือลายนิ้วมือแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีจุลินทรีย์จำเพาะของแต่ละคนไม่เหมือนกันคล้ายๆกับ fingerprint ได้เลยนะเหมือนลายนิ้วมือเราเลยนะสามารถ ident ตัวบุคคลได้จากตัว จุลินทรีย์ในลำไส้ All disease begin the gut อันนี้เนี่ยพูดมานานแล้วตั้งสมัยฮิปโปเครติส ไทยเราก็มีเหมือนกันนะ คนจะงามงามที่ไส้ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยที่ไส้ ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แล้วท้องผูกอยู่ไม่นาน คนจะรวยขึ้นกับทานซินไบโอติกเอ่ย <laughs> โอเคนะครับ พูดผิดนิดนึงนะ ก่อนอันเนี้ย มันเป็นที่มาของคำว่า งามไส้ฮะเพื่อนๆงามไส้ อันนี้คือเรื่องจริงเรามาดูกัน ตัวของโปรไบโอติกเนี่ยที่เรากินเนี่ยไม่ใช่แค่ท้องผูกนะ อย่างเดียวนะที่จุลินทรีย์ที่เรากินไปนะมันมีผลต่างๆต่อร่างกายเยอะแยะเลยอันแรกเลยคือผิวพรรณ ถ้าคนที่มีตัวของจุลินทรีย์ลำไส้เนี่ยที่ดีนะครับ balance ได้ดีเนี่ยเพื่อนๆก็มีภาวะผิวพรรณผ่องใส ไม่มีสิว ซึ่งภาวะสิวเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุนะฮะอย่างเช่นแบบสิวในอายุน้อยๆในวัยรุ่นแบบนี้ก็คือเกิดจากฮอร์โมนนะครับตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอายุ20กว่า30แล้วอ่ะมันไม่ควรมีสิวจากฮอร์โมนแล้วถ้าใครยังมีสิวอักเสบอยู่เรื้อรังอยู่แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไปแก้ที่ไส้ต้องไปดูซิว่ามีจุลินทรีย์เนี่ยมันสมดุลเนี่ยมันผิดไปหรือเปล่าหรือมีภาวะลำไส้รั่วหรือเปล่า ตัวของจุลินทรีย์เนี่ยสำคัญในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยครับอยู่ที่ลำไส้เนี่ย 60-70% ไม่ใช่อยู่ที่ต่อมน้ำเหลือง ไม่ใช่อยู่ที่ต่อมไทมัส ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวของภูมิคุ้มกันเนี่ยที่ดีขึ้นกับจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตัวของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยครับมีประโยชน์มากมายนะครับแก้ในเรื่องโรคของพวกการอักเสบของลำไส้เอง แก้ในเรื่องของภาวะ มะเร็งในลำไส้แบบนี้นะครับในคนไข้เบาหวานในคนไข้อ้วนอย่างเงี้ยก็สัมพันธ์ relate กับ ตัวของจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ไม่สมดุลในภาวะความดันโลหิตสูงเป็นอย่างนี้เป็นต้นในภาวะตับแข็งตับอักเสบตับอักเสบจากเหล้า บางคนเนี่ยทั้งไม่ได้กินเหล้าเลยนะแต่มีตับอักเสบได้ ซึ่งสภาวะอันหนึ่งก็คือว่าเกิดจากจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ย มันไม่สมดุล ทำให้ตับอักเสบเหมือนกับการกินเหล้า เลยนะเพื่อนนี่ก็อันตรายนะ จุลินทรีย์ในลำไส้ไม่ดีเนี่ยถ้าเพื่อนๆกินพวกเนื้อสัตว์กินพวกปลาหรือ ให้พวก L-carnitine เข้าไปเนี่ยมันจะสร้างสารตัวหนึ่งที่ว่า TMAO ขึ้นมานะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะทำให้มีภาวะความเสี่ยงในการพวกหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หลอดเลือดสมองอุดตันอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับลำไส้เราเนี่ยคือสมองน้อยสมองที่สอง ลำไส้กับสมองเนี่ยมันลิงก์กันโดยตรงนะครับมันคุยกันมันมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดและ จุลินทรีย์ก็เป็นคนควบคุมลำไส้เราอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เนี่ย ก็ลิงก์กับสมองเราโดยตรงเช่นเดียวกัน ภาวะที่เพื่อนๆเนี่ยคิดไม่ออกอย่างเงี้ยครับมีสับ brain fog มีภาวะหดหู่ depression จะฆ่าตัวตายแบบเนี้ยมีภาวะ anxiety หวาดระแวงหวาดวิตก มีภาวะติดยาเสพติดติดกาแฟติดบุหรี่ติดเหล้านะครับหรือภาวะพวก สมอง ความเสื่อมอย่างเช่นพวกอัลไซเมอร์แบบนี้พาร์กินสันอะไรพวกนี้ ทั้งหลายแหล่ล้วนเชื่อมกับตัวของจุลินทรีย์ตัวน้อยๆในลำไส้ของเรา เรามาดูคำนิยามนิดนึงก่อน จุลินทรีย์เราจะเรียกว่าโปรไบโอติกนะครับอาหารของจุลินทรีย์จะเรียกว่าพรีไบโอติกรวมกัน2ตัวนี้เรียกว่าซินไบโอติก นะครับแล้วมีอีกคำหนึ่งเรียกว่าโพสไบโอติกเราจะพูดถึงกันต่อในอนาคตนะว่าโพสไบโอติกคืออะไรอันนี้คือของมาใหม่เลยนะครับ จุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ย มันมีตั้งแต่เกิดนะสัมพันธ์ตั้งแต่เกิดเลย นะครับ เราที่ ออกมาสมมติคุณแม่เนี่ยคลอดทางช่องคลอดปกติเราถือว่าโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าการคลอดทางช่องคลอดเนี่ยนะครับตัวลูกหรือตัวเด็กเนี่ยครับก็จะออกมาแล้วก็อาไปด้วยจุลินทรีย์ในช่องคลอดของแม่ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ดีบางครั้งก็กลืนเข้าไปบ้างกินเข้าไปบ้าง แล้วจุลินทรีย์ในช่องคลอดของแม่เนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ตัวแรกๆเลยสายพันธุ์แรกๆเลยที่จะเป็นจุลินทรีย์ประจำถิ่นของเรา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคลอดแบบผ่าคลอดออกมานะครับ จุลินทรีย์ตัวแรกๆก็อาจจะไม่ใช่จากช่องคลอดแม่ฮะอาจจะเป็นจุลินทรีย์จากนิ้วมือนางพยาบาลอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าอาจโชคร้ายนิดนึงนะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยการเลี้ยงลูกเนี่ยนะอย่าเลี้ยงอนามัยเกินไปนะให้ลูกเนี่ยได้สัมผัส ได้เจอกับจุลินทรีย์ที่หลากหลายแล้วเขาก็จะสร้างจุลินทรีย์ที่ดีสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีมาตอบสนอง นะครับให้ลูกเนี่ย เล่นดินบ้างเล่นน้ำเล่นคลองว่ายน้ำนะครับเล่นกับหมาเลียกับหมาบ้างนะครับเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นจุลินทรีย์ลูกที่เลี้ยงอนามัยมากเลยเนี่ยนะ ต่อมาในอนาคตเนี่ยฮะโอ้โหเป็นหวัดเป็นโรคภูมิคุ้มกันเป็นโรคพวก allergy ต่างๆตามมามากมายภาวะ autoimmune ต่างๆตามมามากมาย นะครับจุลินทรีย์เนี่ยถ้าเราเกิดไม่เสริมนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีภาวะอย่างเช่นกินอาหารที่ไม่ดีอย่างเช่นกินพวกอาหาร western อย่างเงี้ยอาหารที่มีไฟเบอร์น้อยแบบเนี้ยอาหารที่ไม่มีแร่ธาตุแบบนี้นะครับจุลินทรีย์เราก็จะพร่องไป หรือเพื่อนๆเข้าโรงพยาบาลแบบเนี้ยครับพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บได้ยาฆ่าเชื้อแบบเนี้ยมันก็โอเคฆ่าเชื้อ ในเชื้อที่ไม่ดีแต่วันนั้นไปฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เราด้วยเห็นไหมจุลินทรีย์เราก็ drop ลงไปอีก แบบนี้เป็นต้นเพื่อนๆมีภาวะ stress อย่างเงี้ยมีภาวะความเครียดแบบเนี้ยก็สามารถทำให้ตัวของจุลินทรีย์ลำไส้เนี่ยพร่องไปได้ ใช่ไหมฮะหรือมีภาวะการอักเสบมีภาวะ มีสารอนุมูลอิสระเยอะแบบนี้นะครับหรือติดเชื้อในลำไส้ทำให้เกิดการท้องเสียแบบนี้จุลินทรีย์ลำไส้มันก็ต้องออกมาปกป้องถิ่นที่อยู่ของมันโดยการ ไปจัดการตัวของ จุลินทรีย์ที่เป็นพิษจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันก็ตายไปแบบนี้เป็นต้นทั้งหลายๆสาเหตุเนี่ยทำให้ยิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นยิ่งแก่มากขึ้นจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ดีก็ลดลง โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ YouTube Facebook TikTok ช่องหมอเต๋า Anti Aging นะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็เอามือถือนะครับมาสแกน Line Official นะครับแล้วก็ Line มาคุยกันได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ